สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมพามา เบิ่งวิถีบ้านๆครับ การ กู้ข้าวครับ นี่หน้าครับ นี่ ครับ วิถีบ้านๆเฮาครับ เขาขนเขาแล้วครับช่วงนี้ เนาะ ก็สิเก็บบันทึกไว้ เพื่อต่อไปก็สิบ่มีแล้วครับแบบนี้ ก็คิดว่าสิเป็นรถเกี่ยวเบิดแล้วครับนี่นี่คนเกี่ยวครับพี่น้อง เก็บบันทึกไว้ให้ลูกให้หลานต่อเบิ่งต่อไปครับพี่น้อง นี่ครับ หาบเขาใส่รถอีแต๊กเมื่อก่อนเพิ่นก็สิหาบขึ้นไปฮอดลานพุ่นล่ะครับพี่น้องแต่ก็เป็นยุคนี้มาก็สิเป็นยุค ของการรถอีแต๊กหรือรถไถนาเฮานี่แหละครับมาประยุกต์เฮ็ด ขึ้นเป็นรถแก่ข้าวครับพี่น้อง นี่แก่ไปเพิ่นก็สิไปเฮ็ดรถปั่นล่ะครับ ปั่นใส่รถปั่นแต่รถปั่นยังบ่มาดอกครับ ขนข้าวใส่รถอีแต๊กเฮา นี่ครับ ก็ว่าสิไลฟ์สดล่ะครับมัน เน็ตบ่ค่อยนั่นครับ เน็ตผมบ่ค่อยดีครับพี่น้องเอาลงมามื้อนั้นก็ได้ แบบบ่เบิดแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเรา ก็ มาชมนำกันครับ นี่ครับก็บ่ทันได้พาไป เฮ็ดคลิปหาอยู่หากินแล้วครับพี่น้องช่วงนี้ก็หายากครับหาไร่ยากนาครับ การรับชมท้องฟ้าเราก็แจ่มใส แดดพระอาทิตย์ก็ แจ่มครับมื้อนี้ฝนบ่มีครับ ยามมื้อเช้าก็หนาวแหน่จักหน่อย ครับ การขนข้าวเราครับ ต่อไปก็สิการปั่นนะครับ ใช้รถไถในการขนครับยุคนี้ ยุคต่อไปอาจสิบ่มีแล้วครับนี่ต่อไป เมื่อก่อนก็จะเป็นยุคเอาควายนะครับมาไถนาแต่ยุคนี้ก็ สิเป็น ใช้รถอีแต๊กครับแล้วก็คนขนขึ้นรถอีแต๊กนะครับ งาดำก็อาจจะเบิดไป ครับ ก็สิบันทึกไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งต่อไปครับพี่น้อง กองเขาเรา นี่ครับคันหนึ่ง มาครับ แล่นเข้ามาอยู่แล้ว ท้องฟ้าครับโอ้อากาศ แดดเปรี้ยงๆครับพี่น้อง เปรี้ยงๆขนข้าวขนน้ำลง วิถีอีสานบ้านเราครับ ช่องผมก็สิถ่ายทอดเรื่องวิถีอีสานกับการหาอยู่หากินเกี่ยวกับคนอีสานเรานี่แหละครับ ฝากติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อๆไปนำครับพี่น้อง คันบ่มีท่านผู้ชมผมก็ คงสิบ่มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปเนาะครับต่อไปครับพี่น้อง นะครับ เก็บไว้ครับ ต่อไปก็อาจสิบ่มี นะได้เห็นเนาะครับเนาะ เราก็มาเบิ่ง วิถีบ้านๆเรา อีสานเรา ไปก็สิเป็น รถเกี่ยวเบิดแล้วครับเพื่อ ลูกหลานเราได้เบิ่งเนาะครับเนาะก็เก็บไว้ ให้ลูกให้หลานเราได้เบิ่งต่อไป ครับ แต่ยุคนี้มันเบิดไปครับมันยุคไอ้ที่เราเอาควายไถนาเหยียบเขาครับ ปาดเขายุคสมัยตะกี้คือสิบ่มีแล้วครับพี่น้อง ต่อไปยุคนี้ก็อาจสิเบิดไปครับเราก็เลยบันทึกไว้ครับพี่น้องเราได้เบิ่ง เนาะครับ นี่ก็มานำครับนี่ ขวดหนูครับนี่หนูซิ่งครับนี่หนูซิ่ง หมาหนูซิ่งนะครับนี่สวยหนูซิ่งขวดนี่ครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ ตามบ้านเรา ก็สิขน นี่ครับหาบ มาใส่รถครับพี่น้อง นะครับ ต่อไปอาจสิบ่มีภาพแบบนี้แหละครับ ผมคิดว่านอกจากสิเป็นรถเกี่ยวตากข้าวไปจั่งซั้นก็สิมีอยู่ครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับ ก็สิเฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดไว้ครับพี่น้อง มัดไว้แล้วมันก็สิหาบมาใส่ นี่ครับ คนขึ้นใส่รถแท็กเนาะล่ะครับรถไถ เป็นมัดเป็นมัดไว้จั่งซั้นล่ะครับตั้งไว้จั่งซั้น คันเหลาเนาะครับหรือว่าไม้หาบเรานี่ล่ะ ชาวบ้านเอิ้นคันเหลาเนาะครับ มาเสียบครับเสียบเจิบเข้าไป หาบมาใส่ รถพ่วงมาครับ ใส่ ไปครับพี่น้อง นะครับเอามาเบิ่งรถปั่นกันครับบัดนี้ หลังจากแกะมาเรียบร้อยแล้วก็เลย มาสีแล้วครับรถปั่นนะครับ ในยุคนี้ครับ ต่อไปอาจจะบ่มีแล้วครับรถปั่นก็ได้ อาจจะเป็น รถเกี่ยว ไปเบิดเลยครับหน้าดำก็คงสิบ่มี เป็นรถ นี่ครับ
จะเฝ้าขายเด้อปีหน้าจะได้จ้างอีก
นี่ครับ
เออคันเพิ่นใส่ข้าวเหนียวเฮาก็บ่ต้องส่ง
บรรยากาศครับแล้วเบิ่ง เวลาเพิ่นสีครับมันเป็นจั่งใด เริ่มสีแล้วครับพี่น้อง รถสีเขาครับในยุคนี้ครับต่อไปอาจจะบ่เห็นแล้วพี่น้อง ผมมีแต่รถเกี่ยวแล้วต่อไป เรื่อยครับ ไปแล้ว ท้องฟ้าก็แจ่มใสครับมื้อนี้ เรื่อยๆกันครับ สีเขา แต่บ่มีเครื่องครับ คือซุกไว้ครับ เหมือนกับเราเอาควายมาเหยียบนี่ บ่มีภาพนั้นให้เห็นอีกต่อไป เราก็เลยเก็บไว้ครับ เก็บไว้ ฝากคลิป มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจผมในทำคลิปต่อๆไปนำครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ผมก็สิไป นอนเฝ้าซอยเพิ่นนะครับพี่น้อง สวัสดีครับผม